ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับ ช่อง Kanlayapha วันนี้นะคะคุณนก ก็จะมาเกาะติดสถานการณ์ มาประเมินสถานการณ์ของประเทศสหภาพเมียนมานะคะ กับสถานการณ์การสู้รบอยู่ในขณะนี้นะคะตามที่เราได้ติดตามกันเนาะ ตอนนี้สถานการณ์ ของ ประเทศสหภาพเมียนมานะคะอยู่ในขั้นวิกฤตนะคะ ใกล้ที่จะ ล่มหรือไม่ล่มนะคะ รัฐบาล ชุดปัจจุบันนะคะรัฐบาลชุดของมิน อ่องหล่าย จะอยู่หรือจะไป เรามา ติดตามสถานการณ์กันเลยนะคะ จาก ที่ผ่านมานะคะตลอด3 ปีเต็มนะคะซึ่งมีการสู้รบ ระหว่าง ทหารฝ่ายรัฐบาลมิน อ่องหล่ายนะคะกับกลุ่มชนชาติพันธุ์นะคะซึ่งมีสำนักข่าวนะคะผู้วิเคราะห์วิจารณ์ หลายท่านนะคะได้วิเคราะห์วิจารณ์ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube นะคะ ก็วิเคราะห์วิจารณ์ว่า ทหารพม่ามีกำลังที่เข้มแข็งนะคะเพราะ ถูกจัดอันดับใน ประเทศ อาเซียนใช่ไหมคะ ซึ่งจัดลำดับให้อยู่อันดับที่4นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นกองทัพนะคะซึ่งมีความพร้อมแล้วก็ แข็งแกร่งนะคะแต่มาถึงณปัจจุบันนี้นะคะ โพยนะคะโพยต่างๆสำนักต่างๆที่ ออกมาจัดลำดับนะคะก็ คงจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า กองทัพ สหภาพเมียนมา ไม่ได้เข้มแข็งอย่างที่ทุกๆท่านเห็นนะคะ จากสถานการณ์การสู้รบใน ปัจจุบันนะคะณปัจจุบันนี้ ทหาร พม่านะคะ ได้สูญเสียนะคะหัวเมืองต่างๆนะคะให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ให้กับรัฐต่างๆที่อยู่รายล้อมนะคะ ตอนนี้คุณนกก็จะมาพูดถึงสถานการณ์ประเมินสถานการณ์ว่ามิน อ่องหล่าย จะ อยู่ในอำนาจนะคะ จะเป็นผู้นำ ของประเทศสหภาพเมียนมาได้นานขนาดไหน จะประคับประคองตัวเองได้นานขนาดไหนนะคะเพราะมาณปัจจุบันนี้ทุกท่านก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่า ประเทศสหภาพเมียนมานะคะ มันลุกเป็นไฟแล้วมันระส่ำระสายไปหมดแล้วนะคะ หรือพูดอีกอย่างก็คือ ทหารฝ่ายรัฐบาลนะคะเอาไม่อยู่แล้วนะคะไม่สามารถที่จะต่อต้านกองทัพของฝ่าย ชาติพันธุ์ได้นะคะเพราะว่า กลุ่มชาติพันธุ์ฝ่ายต่อต้านนี้นะคะ รู้สึกว่า จะมีกองกำลังที่เข้มแข็งนะคะ นี่ขนาดกลุ่มชาติพันธุ์มีอาวุธไม่ครบนะคะ ไม่ได้มีอาวุธสงครามที่ ร้ายแรงเหมือน ทหารฝ่ายรัฐบาลมิงออนไลน์นะคะ สิ่งที่คุณนกจะพูดคุยต่อไปนี้นะคะ สาเหตุเพราะอะไรที่ ทำให้ ฝ่าย รัฐบาลนะคะ ของมิงออนไลน์นะคะ ประสบกับความพ่ายแพ้คุณนกกล้าพูดได้เต็มปากเลยนะว่า ฝ่ายรัฐบาลนะคะ มิงออนไลน์นะคะกำลังประสบความล้มเหลวกับการ ยึดครองอำนาจกับการบริหารประเทศนะคะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่มิงออนไลน์นะคะยึดอำนาจนะคะจาก รัฐบาลนะคะซึ่งถูกเลือกตั้งมาโดยถูกต้องตามกฎหมาย ถูกต้องโดย ประชาธิปไตยถูกต้องเพราะพลเมืองของประเทศเมียนมาได้เลือกนางองซานซูจีขึ้นมานะคะแล้วก็ มิงออนไลน์ก็ไป ยึดอำนาจนะคะ แล้ว ระหว่างที่อยู่ในการยึดอำนาจ มีอำนาจอยู่นะตลอด3ปีเต็มนะคะมิงออนไลน์ก็พยายามนะคะทุกวิถีทางนะคะที่จะ รักษาอำนาจของตัวเองแล้วก็ จะทำให้สถานการณ์ภายในประเทศสหภาพเมียนมาสงบนะคะแต่มัน ไม่ได้เป็นอย่างที่ มิงออนไลน์นะคะ บริหารนะคะเพราะว่าตอนนี้มิงออนไลน์เอาไม่อยู่แล้ว มิงออนไลน์ จะอยู่หรือจะไปนะคะเรามา พูดคุยนะมาประเมินกันเลยนะคะ จากที่คุณนกติดตามนะตลอด3ปีเต็มนะคะ ต้องพูดได้เต็มปากเลยนะคะว่ามิงออนไลน์นี่ประสบความล้มเหลวเนาะ อย่างแรกเลยนะคะ หลังจากที่ ได้ทำการยึดนะคะยึดอำนาจจากนางองซานซูจีซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับพลเมืองชาวเมียนมานะคะ พลเมืองชาวเมียนมาก็ได้ลุกฮือนะออกมาประท้วงและสิ่งที่มิงออนไลน์ได้ทำกับพลเมืองของตัวเองนั่นก็คือใช้ กำลังทหารนะคะกำลังฝ่ายรัฐบาลนะคะเข้า ทำร้ายประชาชนนะปราบปรามประชาชนนะคะเข่นฆ่าประชาชนทำให้ประชาชนได้รับบาดเจ็บได้รับการสูญเสียชีวิตนะคะ และผู้ที่ หลบหนีออกมาได้ก็หนีออกมา เข้ากับกลุ่มชาติพันธุ์นะคะเข้ามา ร่วมรบกับกลุ่มชาติพันธุ์ หรือบางกลุ่มก็หนีเข้าประเทศนะคะข้ามชายแดนมาสู่ประเทศไทยไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านอินเดียประเทศจีนบังกลาเทศนะคะ นี่คือสิ่งที่ มิน อ่องหล่ายทำกับประชาชนนับเป็นสิ่งที่ผิดพลาดนะคะ การที่มิน อ่องหล่ายใช้กำลังทหารปราบปรามกลุ่มประชาชนที่ ออกมาประท้วงด้วยสันติภาพนะคะ มัน เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดและเพราะ การปราบปรามประชาชนใช้ความรุนแรงกับประชาชนทำให้ประชาชน เกิดความเกลียดชังนะคะ ก็เลยไม่มีการสนับสนุนมิน อ่องหล่าย ตามที่เราเห็นกันแล้วนะคะ อย่างเช่น การเกณฑ์ทหารนะคะก็ไม่ได้รับ ความร่วมมือนะคะ ชายนะคะอายุตั้งแต่ 18 ถึง 35 ปีก็หนีออกนอกประเทศกันนะคะโดยเฉพาะประเทศไทยนี่โอ้โหเป็น นับว่าเป็น จุดใหญ่เลยนะคะที่ ชายชาว เมียนมานะคะได้หลบหนีเข้ามานะคะซึ่งก็จะหลบหนีมาทุกวันนะคะซึ่ง ฝ่ายความมั่นคงของ ไทยเราก็ สกัดจับได้นะคะ นี่ก็เป็น ข้อบ่งบอกให้เห็นว่า รัฐบาล ทหารเมียนมานะคะ บริหารนะคะ ผิดพลาดนะคะ แล้ว สิ่งที่คุณนกจะพูดคุยต่อไปเนาะ การบริหารของมิน อ่องหล่ายผิดพลาดเลยนะคะ สาเหตุจากการทำร้ายประชาชนเข็นฆ่าประชาชนใช้ความรุนแรงกับประชาชนเลยไม่ได้รับความรักนะคะไม่ได้รับการสนับสนุนนะคะอย่างเช่นการ หนีทหาร <laughs> การเกณฑ์ทหารนะคะ ก็อย่างที่คุณนกพูดไปข้างต้นแล้วนะคะตอนนี้เรามาพูดกันว่า มิน อ่องหล่ายนี่จะอยู่หรือจะไปจะ ล่มหรือเปล่าเพราะตอนนี้ ประเทศเมียนมามันก็เกิดการวิกฤตอย่างใหญ่หลวงนะคะ และขณะที่คุณนก นั่งทำคลิปวิดีโออยู่นี้นะคะ ทหารกะเหรี่ยง KNU นะคะ ก็ได้เข้าโจมตีนะคะ ฐานใหญ่นะคะซึ่งเป็นฐานสุดท้ายแล้วนะคะนั่นก็คือกองพันทหารราบที่275นะคะซึ่งเป็นฐานทัพใหญ่นะคะซึ่งมี กำลังทหารจำนวนมากมายเลยนะคะแล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์นะคะซึ่งก่อนที่กะเหรี่ยง KNU นะคะกองพลที่5ก่อนที่จะบุกเข้าโจมตีนะคะณขณะนี้นะคะ ก็ได้มีการพูดคุยเจรจาแล้วนะคะใช้เวลาอยู่ประมาณ 2-3 วันนะคะเพื่อจะให้ ทหาร ฝ่ายรัฐบาลเมียนมานะคะ ยอมจำนน วางอาวุธนะคะ แต่ การเจรจาไม่เป็นผลสำเร็จนะคะ ซึ่งทหาร KNU นะกองพลที่ 5 กับกองพลที่ 6 นะคะ ก็รอนะคะคำตอบแต่ไม่ได้รับคำตอบใดๆจากทหารฝ่ายรัฐบาลเมียนมานะคะ ตอนนี้ก็เลยต้องบุกโจมตีนะคะ ระหว่างที่มีการเจรจาทหาร ฝ่ายของ KNU นะคะก็ได้ทำการปิดล้อมแล้วนะคะ เมื่อเจรจาไม่เป็นผลสำเร็จ ตอนนี้ก็ เริ่มบุกแล้วนะคะ เริ่มโจมตีแล้วนะคะ คุณนกคาดว่า น่าจะพรุ่งนี้คงจะได้รับข่าวดีนะคะ เพราะว่าทหารกะเหรี่ยงนะคะ KNU นะกองพลที่ 5 กับกองพลที่ 6 แล้วก็ กองกำลังปกป้องประชาชนนั่นก็คือ PDF นะคะเป็นกองกำลังที่เข้มแข็งนะคะ ได้การฝึกฝน แล้วก็มีการชำนาญ เตรียมพร้อมอย่าง 100% นะคะ คุณนกคิดว่าพรุ่งนี้คงจะได้รับข่าวดีนะคะ แล้ว ยังเหลือโรงพักอีกหนึ่งโรงพักนะคะ ซึ่งอยู่ ใจกลางเมืองของ เมียวดีนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับ พรมแดน ด่านนะคะ ด่านชายแดนอำเภอแม่สอดกับ จังหวัดเมียวดีที่ติดต่อกันนะคะ ก็ยังเหลือโรงพักอีก ที่ กะเหรี่ยง KNU จะเข้าโจมตีนะคะ เราก็มารอฟังผลกันเนาะพรุ่งนี้ว่าผลจะออกมาอย่างไรนะคะ เราก็มาลุ้นกันว่า ทหารกะเหรี่ยงจะทำการ ยึด ค่ายสุดท้ายนะคะ ค่ายที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ เป็นค่ายหมายเลขหนึ่งเลยนะคะของที่ยังเหลืออยู่ใน จังหวัดเมียวดีนะคะ ถ้า กะเหรี่ยง KNU แล้วก็ กะเหรี่ยงกองพลที่ 5 กับกองพลที่ 6 นะคะ ซึ่ง ร่วมมือกันกับ กองกำลังปกป้องประชาชนนะคะ ถ้าบุกยึดฐานนี้ได้สำเร็จนะคะ <coughs> คุณนกมีปัญหา เมียวดีก็จะตกอยู่ ในการควบคุมของ กะเหรี่ยง KNU 100% เลยนะคะ แต่ตอนนี้มัน 90% นะคะ ยึดพื้นที่ยังได้ไม่หมดเพียงเหลือแค่ ฐานใหญ่ที่สุดนะคะ นั่นก็คือกองพันทหารราบ 275 นะคะ แล้วก็โรงพักนะคะที่ อยู่ติดกับ ด่านพรมแดนนะคะ ด่านพรมแดนการเข้าออกระหว่าง เมียวดีกับอำเภอแม่สอดนะคะ สิ่งที่คุณนกจะพูดต่อไปนี้นะคะ หากทหารกะเหรี่ยงนะคะ สามารถยึดค่ายใหญ่นี้ได้นะคะ ยึดโรงพักได้นะคะ เบ็ดเสร็จเลยนะคะ คุณนกกำลังประเมินผลออกมาว่า มันจะจบเท่านี้ไหม มันอาจจะมีการบุกเข้าไปโจมตีเมืองหลวงนะคะ นั่นก็คือ เมืองหลวงเนบิดอหรือเปล่านะคะ เพราะตอนนี้ตามที่คุณติดตามข่าว เมืองหลวงเนบิดอก็ถูกโดนนะคะ โดนจาก ฝ่ายไหนก็ไม่ทราบนะคะ โจมตีนะคะ บุกเข้าไปโจมตีถึงในเมืองหลวงเนบิดอแล้วนะคะ โจมตีสถานที่สำคัญสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฐานทหาร ฐานที่ใช้ปฏิบัติการ ฐานทัพอากาศคุณนกใช้อย่างนี้ก็แล้วกัน ก็ ถูกโจมตีนะคะ แล้วก็ฐานที่ราชการใหญ่ๆ ตอนนี้นะคะก็ใช้โดรนแล้วนะคะ ใช้โดรน บุกเข้าโจมตีแล้วนะคะ ถ้า กะเหรี่ยง KNU ยึดเมียวดีได้เบ็ดเสร็จเลยนะคะ กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะคะ อาจจะมีการพูดคุยกันเนาะ พูดคุยกัน คุณนกประเมินนะคะสถานการณ์อาจจะมีการ บุกเข้าไป โจมตีเนบิดอหรือเปล่า เพราะว่า ถ้าทุกท่านนะคะได้ ดูแผนที่นะคะ แผนที่ทราบว่าทางด้านตะวันออกนะคะ ทางด้านตะวันออกของประเทศพม่าก็คือติดกับไทยใช่ไหมคะ ติดกับประเทศไทยก็มีกะเหรี่ยงนะคะ แล้วก็มีกะเหรี่ยงกรณี หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ กะเหรี่ยงแดงนะคะ รัฐกยานะคะ ก็ติดกับชายแดนไทย พอขึ้นไปภาคเหนือนะคะ ก็เป็น ฉานเหนือนะคะ แล้วก็รัฐคะชินก็ติดกับจีน คือ รัฐสกายติดกับ อินเดีย รัฐชินติดอินเดีย แล้วรัฐยะไข่นี่ติดกับบังกลาเทศ คือล้อมหมดเลยนะคะ รัฐพม่าจะอยู่ภาคกลางนะคะ ทุกท่านคงนึกออกใช่ไหมคะ ก็ต้องยอมรับเลยว่า กลุ่มชาติพันธุ์นี่จะได้เปรียบเพราะโอบล้อมหมดเลยนะคะ ถ้ากลุ่มชาติพันธุ์นะคะเขามีการพูดคุยกันนะคะ รวมตัวกัน แล้วบุก ขอโทษค่ะ บุกทุก ทิศทางนะคะ ชินสกาย แล้วก็ รัฐยะไข่บุกนะคะ ด้านตะวันตก แล้วก็ รัฐฉานเหนือแล้วก็คัชชิน บุก ทางภาคเหนือลงมาใช่ไหมคะ ส่วน รัฐมอญและ รัฐกะเหรี่ยงนะคะ ก็บุกทางด้านตะวันออกเนาะก็คือโอบล้อมเลยนะ ทุกท่านคงนึกออกเนาะ รัฐพม่าลำบากอย่างแน่นอนนะคะ เนบิดอนี่ ก็ไม่ทราบว่า จะ รอดหรือไม่รอดนะคะ เรามา รุ้นนะคะว่า สถานการณ์ต่อไปนะคะ เรามาประเมินผลกันว่า เมืองหลวงเนบิดอจะรอดหรือไม่รอด และมีอองราย จะยึดอำนาจจะครองอำนาจได้นานขนาดไหนนะคะ เมียวดีนี่จะเป็นเครื่องตัดสินใจนะคะ คุณนกคิดว่าอย่างนั้นนะนี่คือ ความรู้สึกของคุณนกนะคะ ความคิดเห็นส่วนตัวของคุณนกแล้วก็คุณนกประเมินผลออกมาอย่างนี้ติดตามที่คุณนกติดตามข่าวเนาะ ติดตามข่าวแล้วคุณนกขอโทษทุกท่านนะคะคลิปก่อนๆที่คุณนกพูดว่า ทหาร KNU นะคะทหารกะเหรี่ยงยึดค่ายใหญ่นะคะนั่นก็คือค่าย275อันนั้นก็ คุณนกก็ พูดคุยมัน เป็นสิ่งที่ผิดพลาดนะคะเป็นความเข้าใจผิดของคุณนกนะคะเพราะว่าคุณนกติดตามข่าวจากหลายสำนักนะคะ ข่าวหลายสำนักก็ออกมาให้ข่าวว่า ทหารกะเหรี่ยงสามารถที่บุกยึดค่ายใหญ่นั่นคือกองพันทหารราบ275ได้เป็นผลสำเร็จนะคะแต่จริงๆแล้ว ยังยึดไม่ได้นะคะตอนนี้กำลังยึดอยู่นะคะขณะที่คุณนกพูดคุยอยู่นี่นะคะมันก็ข่าวด่วนก็เข้ามานะคะว่ากำลัง ทำการนะครับ โจมตีนะคะรอบทิศทางนะคะด้วย กองกำลัง KNU นะคะ กองพลที่5และกองพลที่6นะคะแล้วก็ กองกำลังปกป้องประชาชนนะคะก็รวมกันนะคะ3กลุ่มนะคะกำลังบุกโจมตีอย่างหนักเลยนะคะ ตอนนี้เมียวดีก็ลุกเป็นไฟนี่คือฐานสุดท้ายนะคะ275นะคะที่กะเหรี่ยงกำลังโจมตีอยู่นะคะ เราก็มาลุ้นกันนะว่า จะรอดหรือไม่รอดและมิน อ่องหล่ายจะอยู่ในอำนาจ ได้นานขนาดไหนนะคะ เราก็มารอติดตามกันเลยนะคะจากการที่คุณนกติดตามตลอดระยะเวลานะคะ คุณนกคิดว่า ทหารไม่ใช่ รัฐบาลนะคะ ในชุดของมิน อ่องหล่ายนะคะที่เข้ามาบริหารประเทศปกครองประเทศนะคะยึดอำนาจจากนางองซานซูจีนะคะซึ่งเป็นการ ยึดอำนาจที่ผิดพลาดนะคะซึ่งมิน อ่องหล่ายเองก็คงจะคาดไม่ถึงนะคะว่า เหตุการณ์มันจะบานปลายนะคะแล้วก็มันจะกลายเป็นเรื่อง ราวใหญ่โตจนชนิดว่ามิน อ่องหล่ายก็ เอาไม่อยู่นะคะ ตามที่คุณนกติดตามข่าวนะคุณนกได้ข่าวว่ามีสำนักงานข่าวรายงานนะคะว่า มิน อ่องหล่ายนะคะได้เดินทางไปที่จังหวัดท่าขี้เหล็กนะคะท่าขี้เหล็ก ทุกท่านคงนึกออกนะทางภาคเหนือของประเทศไทย ท่าขี้เหล็กก็จะติดกับจังหวัดเชียงรายใช่ไหมคะ ก็เข้าไป หาพระดังนะคะ ไปหาพระดังไปที่วัดวัดหนึ่งนะคะ จังหวัด ท่าขี้เหล็กนี่จะมี วัดนะคะวัดพม่า และพระพม่ามีชื่อเสียงโด่งดังมิน อ่องหล่ายก็เข้าไปนะคะเข้าไป ทำบุญนะคะนั่นก็คือ ส่งสัญญาณว่ามิน อ่องหล่ายไม่มีความมั่นใจเลยนะคะใน ไม่มีความมั่นใจไม่มีความ รู้สึกไม่ปลอดภัยในตัวเองเลยนะคะเพราะว่า คน อย่าง คุณนก เหมือนอย่าง บางคนนี่จะมีเซนส์นะคะ เซนส์มีจิตสัมผัสในตัวเองจะรู้ว่าตัวเองชนะหรือไม่ชนะแล้วจะรู้ว่าเซนส์จะบอกเรานะคะล่วงหน้าว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเรานะคะคุณนกคิดว่า มิน อ่องหล่ายก็คงจะมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะหนึ่งคือมีความรู้สึก ไม่ปลอดภัยสองมีความรู้สึกไม่เชื่อมั่น ใน เรื่องราวที่ กำลังเกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันนะคะว่าตัวเอง จะสามารถ ปกป้อง จะสามารถยึดครองอำนาจของตัวเองได้นานขนาดไหน และ มิน อ่องหล่ายคงจะคิดไกลถึงขนาดว่า ถ้า เมืองหลวง เนบิดอนะคะ ถูกโจมตีแล้วไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะคะ ก็นั่นหมายถึงว่า ประเทศพม่านะประเทศสหภาพเมียนมานะคะถึง ยุคที่จะ ล่มแล้วนะคะ ถึงยุคที่มิน อ่องหล่ายต้อง จบเกมทางด้าน การยึดครองประเทศ จบเกมในการมีอำนาจนะคะที่จะ ปกครองดูแล ประเทศสหภาพเมียนมาได้ต่อไปนะคะ นี่สิ่งที่มิน อ่องหล่ายนะคะวิตกนะคะ คุณนกใช้คำถูกต้อง <laughs> ได้แล้ว สิ่งที่มิน อ่องหล่ายวิตกกังวลนะคะ จนต้องวิ่งไปหาพระดังๆนะคะที่ จังหวัดท่าขี้เหล็กนะคะ ใช่ว่า ท่าขี้เหล็กนี่เป็นจังหวัดหรือเป็นอำเภอ วิ่งไปท่าขี้เหล็กก็แล้วกัน วิ่งไปท่าขี้เหล็กวิ่งเข้าไปหาพระดังๆนะคะเพื่อ จะทำการ อาจจะไป พรมน้ำมนต์อะไรทำนองนี้นะคะนี่ก็แสดงว่ามิน อ่องหล่าย เริ่มรับรู้ชะตากรรมในอนาคตของตัวเองแล้วนะคะแต่ที่คุณนก อยากจะพูดคุยกับทุกท่านนะคะ ถ้าสมมุติว่า มิน อ่องหล่าย เอาไม่อยู่เลยนะคะ เพราะตอนนี้มันก็ซอแววนะคะว่ามิน อ่องหล่ายแพ้แล้วนะคะ ถ้าสถานการณ์ข้างหน้า มิน อ่องหล่าย จบหมดอำนาจ มิน อ่องหล่ายจะ ลี้ภัยไปที่ไหนเอาแล้วสิ กลายเป็นปริศนาเลยใช่ไหมคะ จะหนีเข้าไทย โอ้โห คนไทยไม่ยอมรับอีก จะหนีไปไหนอ่ะ หนีไปรัสเซีย ตอนนี้รัสเซียก็ปั่นป่วนเนาะกำลังสู้กับยูเครน หนีไปจีน อาจจะมีสิทธิ์นะคะ มิงออนไลน์ต้องหนีนะคะ ต้องหนีออกนอกประเทศอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าจบสิ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้เท่าที่คุณนกทราบนะคะ ครอบครัวของมิงออนไลน์ก็ไม่ได้อยู่ในประเทศพม่าแล้วนะคะ ครอบครัวของมิงออนไลน์นี้อยู่ต่างประเทศแล้วนะคะ แต่จะอยู่ประเทศไหนนั้น ทุกท่านที่ติดตามคุณนกอยู่ก็ลองสืบเสาะหาข่าวกันดูนะคะ แต่อันนี้คุณนกจะสนใจที่มิงออนไลน์ว่ามิงออนไลน์จะลี้ภัยไปประเทศไหนนะคะ ระหว่างรัสเซีย จีนแล้วก็ไทย เรามาติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าอนาคตข้างหน้านะคะ มิงออนไลน์ จะอยู่หรือจะไป จะรอดหรือไม่รอดนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคุณนกจนจบคลิปนะคะ ถ้าคุณนกใช้คำพูดนะคะ ที่มันไม่สละสลวยใช้คำพูดนะคะ ผิดพลาดนะคะ หรือใช้ถ้อยคำที่มันไม่ถูกต้องนะคะ ต้องขอโทษขออภัยต่อทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคุณนกจนจบคลิปนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับคุณนกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ